กินข้าวพี่น้องจ้า ปลาร้าร้านยาโรยเนาะค่ะเนาะ คลุกเข้าไหมเหรอ วันนี้มีแกงฟักทองพี่น้อง แกงฟักทองใส่ไก่ โอ้โหแกเอ่ยไออย่างมัน อืม อืม มันมาก ใส่ไก่ติดกระดูกจ้ะ อืม อืม อันนี้ ปลาร้าบองจ้ะพี่น้อง ปลาร้าบองใส่แมงดา อือหือแกเอ่ย นี่แบบนี้ แซ่บๆ อย่างหอมแมงดาพี่น้องจ๋า มา อืม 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 อันนี้ลูกแรดิซ่าจ้ะ หรือว่าเขาเรียกว่าหัวไชเท้าฝรั่ง เนี่ย จิ้มแบบนี้ กินได้หมดพี่น้อง ทั้งต้น ล้างดีๆค่ะ รสชาติใบมันจะเฟื่อนๆนะพี่น้อง เหมือนผักกาดหินบ้านเราอะค่ะ เหมือนผักกาดหินเมืองไทยนะ มันจะเฟื่อนๆ กินดีอยู่บางคนก็ไม่ชอบนะคะ อืม อืม แซ่บ อืมแซ่บสุดๆ เผ็ดมากค่ะนี่ อืม มะเขือลายกบ มันจะลายๆเหมือนกบเนาะพี่น้องเนาะ เขาขายที่ร้านแขกนะคะ ไม่รู้นำเข้าจากประเทศอะไรเนาะ อืม ชอบกินผักหลายๆเอ้ย เขาไม่ต้องเน้น เน้นผักผลไม้ อืม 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 แซ่บ อืม สุดๆ แซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าดหอม หอมแมงดา อืม เม็ดมะเขือที่แบบว่ามันเหลืองๆนะคะ เม็ดมะเขือเปราะทั้งหลายแหละที่เม็ดเหลืองๆแก่ๆ มันย่อยยากพี่น้องอย่าไปกินนะ อันนี้มันไม่แก่นะคะ มันอ่อนมันย่อยง่าย ถ้าเม็ดแก่มันเนี่ยมันไม่ย่อยแล้วก็ มันทำให้เราเข้าไปเป็นไส้ติ่งได้ด้วยค่ะ อืม โอ้โห อืม นี่ นี่ไก่ติดกระดูก อืม อืม ชอบกินผัก ผักกินได้หมดทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง อืม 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 โอ้ยผักเกือบหมดถาด <laughs> แม่เจ้า อืม อืม อืม